มนุษย์สามารถดูดซับพลังงานของผู้อื่นได้ พลังงานเป็นสิ่งที่ผู้คนตระหนักดี หรือหลงลืมไปโดยสิ้นเชิงเช่นกัน เราทุกคนมีพลังงานบางอย่าง และพลังงานนั้นเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราในขณะนี้ คุณเคยอยู่กับคนที่เพิ่งลดการสั่นสะเทือนที่ไม่ดีหรือไม่ คุณไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดว่าบุคคลนี้ทำผิดต่อคุณหรือทำอะไรที่ทำให้คุณขุ่นเคือง แต่คุณสามารถสัมผัสได้ถึงพลังงานที่เป็นพิษของพวกเขา คุณไม่ได้โดดเดี่ยว อันที่จริง คนส่วนใหญ่มักเข้าใจความรู้สึกเหล่านี้บ่อยครั้ง แต่ไม่เคยเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าทำไม พืชมักจะดูดซับพลังงานของพืชชนิดอื่น แม้ว่าแหล่งพลังงานหลักของพืชจะผ่านการสังเคราะห์ด้วยแสง แต่ก็พบว่าพวกมันใช้แหล่งพลังงานเพิ่มเติม นั่นคือพืชชนิดอื่น ร่างกายมนุษย์เป็นเหมือนฟองน้ำดูดซับพลังงานต่างๆรอบตัวเรา นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้คนรู้สึกไม่สบายใจ เมื่ออยู่ในกลุ่มบางกลุ่มที่มีพลังงานและอารมณ์ผสมกัน ร่างกายมนุษย์มีความคล้ายคลึงกับพืชที่ดูดกินมาก ดูดซับพลังงานที่จำเป็นในการเลี้ยงสภาวะอารมณ์ของคุณ และสามารถให้พลังงานแก่เซลล์ให้อาหารเซลล์ขึ้นอยู่กับความต้องการทางอารมณ์ วิธีการและเหตุผลที่ผู้คนสามารถเปลี่ยนแปลงอารมณ์ของพวกเขาได้ทุกเมื่อ มนุษยชาติส่วนใหญ่สูญเสียความเชื่อมโยงกับธรรมชาติ ซึ่งเป็นการสูญเสียที่ทำให้มนุษยชาติไม่ได้รับประโยชน์จากการแลกเปลี่ยนพลังงานใดๆ อย่างไรก็ตาม บางครั้ง ลิงก์นั้นถูกสร้างขึ้นใหม่ เหตุการณ์ที่มักปรากฏเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าอาถรรพ์หรือเหนือธรรมชาติ วัฒนธรรมโบราณจำนวนมาก ตระหนักดีถึงเหตุการณ์ที่ไม่ธรรมดาเหล่านี้ อันเป็นผลมาจากพลังงานต่างๆ ที่มาถึงจุดสูงสุดและปรากฏขึ้นในเวลาที่ต่างกัน ขอขอบคุณเพจครูปุ๊ยเดอะแองเจิ้ล The Angel Spiritual มาณที่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ